คุณทวีสิริกุลทักทายคุณทวีสิริกุลครับ ตื่นไวๆก็ดี โอ้ถ้าคือบาง สองสามมือขึ้นหลังอะนะเนี่ยบ่เห็นหยังเลย แมนแมนแมนมาเนี่ยโอ้ยยังแต่เมื่อยพัดแต่ที่เขาอ่อนนี่ก็แต่เตรียมกันเศร้า สารฝันให้เป็นจริง กำลังรับชมคุณผู้ไทยก็สวัสดีทักทายจ้ามาแล้ว ตื่นไวๆก็ดี โอ้ถ้าคือบาง สองสามมือขึ้นหลังอะนะเนี่ยบ่เห็นหยังเลย มาเปิดบ้านทักทาย พูดคุยกับเพื่อนๆทุกท่านทุกคนล่ะครับผม โอ้คุณทวีเปิดสองชั่วโมงมาท่าน สองชั่วโมงเลยเหรอ ว้ายก็ลมไว้ๆอีกมาอีกแล้วนี่ ขึ้นมาโอ้อย่าฝ่าตกเด้อเปิดบ้านเมื่อเช้ามีหา คุณทวีสวัสดีครับคุณสนานเนาะครับผม อัดกันแท้ขาดอยู่ปองเหมือนไงนึงเพราะแต่ปองเดียวหนึ่งก็แต่ในหน้าเนี่ยแม่นหมดทุกคันเนาะ บ่มีแนวสิเว้านี่แล้วเนาะ แต่ว่ามื้อเช้าก็ตอนดึกๆตอนช่วงประมาณสัก หกโมงกว่าๆที่ให้การรับชมเนาะครับ ขอบคุณมากมายนะครับสายชนเกตพืชมันรับชมมันก็แวะออกไปนะครับผม ครับเดินเดินทางมาแล้วสวัสดีครับคุณสนานครับผมครับสวัสดีครับเนาะครับ สวัสดีกับคุณทวี โอ้คุณทวีเปิดสองชั่วโมงมาท่าน สองชั่วโมงเลยเหรอ สิริกุลเนาะครับ ก็เดินทางมาอีกแล้วเป็นจังไดเนาะทางแผ่ฝนตกน้ำท่วมเนี่ยบ่เนาะละทางพุ่นเนาะครับผม มีแต่น้ำในนามีแต่น้ำในนาเขา คุณทวี นาฬิกาถึงเที่ยงนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่แวะเข้ามาก็ทักทายกันได้ครับผมให้กำลังใจกันเนาะครับ ให้กำลังใจ ฟันแล้วก็ไปมาแม่บ้านมาส่งเขาก็ไป ถึงเขาแล้วก็ไปเอาไอ้เอาท่อมาสิระบายน้ำอยู่ในสระสูงๆนี่ละ ลงไป คือเก่งแต่ว่าครับผม คือเดินไปได้มาสองชั่วโมง ผมบ่ฮู้เว้าดอกเด้อแต่สอง ทักทายกันได้เนาะครับทำความรู้จักกันเนาะครับ เจ้าของบ้านนี่ก็อยู่จังหวัดศรีสะเกษแหละครับ แต่ก็คุณผู้ไทยคุณมาริดาเพิ่นก็ทักทายเด้อเนาะครับผม ทักทายคุณมาริดาเนาะครับ คุณมาริดากับคุณทวีวงศ์สิริกุลเนาะยินดีที่ได้รู้จักจ้า ทักทายกันได้นะครับทำความรู้จักกันนะครับ ของบ้านนี่ก็อยู่จังหวัดศรีสะเกษแหละครับ แม่แดงวานกาโอ้ แม่แดงเพิ่นวานกาที่นอมื้อนี้นอ สวัสดีครับผมฝนตกบ่เพิ่นว่าตกแล้วฝนตกผ่านไปมื้อสองมื้อละ เออ มาเปิดตาให้เป็นท่านแรกเลยสวัสดีค่ะคุณสนานครับผมครับสวัสดีครับ สวัสดีกับคุณครับ แดดกับบ่บ่แห้ง มีครึ้มมีลมแน่ เปิดอยู่แต่ว่าผมก็ทำงานไปนำมื้อเช้า ไปผมปั่นกันแท้อัดกันแท้ไปนำ ก็เปิด คุณมาริดาเนาะครับ คุณมาริดากับคุณทวีวงศ์สิริกุลเนาะยินดีที่ได้รู้จักจ้า คุณมาริดาเนาะครับ คุณมาริดากับคุณทวีวงศ์สิริกุลเนาะยินดีที่ได้รู้จักจ้า นี่ตะนาม ในนานาตะนามในนาเขา คุณทวี ว้ายก็ลงไว้ๆอีกมาอีกแล้วนี่ ขึ้นมาแล้วอย่าฝ่าตกเด้อเปิดบ้านเมื่อเช้ามีหา ขังก็บ่ท่วมหรอกแต่มันก็น้ำขังมันบ่ทันแห้งบัด ก็ต้องรอน้ำแห้งอีกละ ยังสิไปหว่านอีกรอบ ทักทายกันเด้อครับผมเพื่อนเนาะได้เข้ามาแล้วครับ พูดจาทักทายกันเนาะ โอ้ ผมมันก็หายากเนาะ ก็เลยเอาแบบว่าทำงานไปนำเปิดบ้านไปนำนั่นแหละ ว้ายก็ลงไว้ๆอีกมาอีกแล้วนี่ ขึ้นมาแล้วอย่าฝ่าตกเด้อเปิดบ้านเมื่อเช้ามีหาก สวัสดีทักทายค่ะคุณนงรักเนาะว่า สวัสดีทักทายกับคุณนงรักเนาะครับผมคุณทวีก็ ที่ให้การรับชมเนาะครับ ขอบคุณมากมายนะครับสายชนเกตพืชมันรับชมมันก็แวะออกไปนะครับผม โอ้คุณทวีเปิดสองชั่วโมงมาท่าน สองชั่วโมงเลยเหรอ ตอนนี้ผม ผมบ่เห็นแม่แดงเปิดบ้านในช่วงสี่โมง ช่วงเพิ่นเคยเปิดบ่บ่เปิดเด้ช่วงสี่โมงเพิ่นบ่เปิดเด้มื้อเช้าบ่เห็น แม่แดงวานกาโอ้ แม่แดงเพิ่นวานกาที่น้องมื้อนี้น้อ ค่ะครับผมครับขอบคุณครับยินดีรับพลังบวกนะครับผม รับพลังบวกกับคุณนงลักษณ์นะครับ แดดก็บ่บ่แห้ง ก็มีครึ้มมีลมแน่ มา สองสามมื้อแล้วล่ะ น้ำก็ลดลงเรื่อยๆแล้ว ไอ้นี่แนวโน้มว่าสิดีไปข้างหน้าอยู่ดอกครับผม โอ้คุณพลไทยดอกบัวโอ้สวัสดีครับผมสวัสดีอ่าวพลไทยเนาะ อันนี้เพิ่นมาเปิดตาให้เป็นท่านแรกเลยครับผมเปิดคาการมองเห็นให้ เป็นคนแรกเลยครับผม ครับเพื่อนๆก็ยังบ่ทันได้มา สิแล้วนี่ก็เฮ็ดคู่ จกคู่สาไว้น้ำก็เต็มเสียกับคู่สาพอดีเลยคุณทวีก็สวัสดีครับคุณภูไทยนะ แมนแมนแมนมาเนี่ยโอ้ยยังแต่เมื่อยพัดแต่ที่เขาอ่อนนี่เฮ็ดก็แต่เตรียมกันเศร้าๆทางนี้บ่มีแดดจ้าโอ้ บ่มีแดดก็แสดงว่าครึ้มเนาะครับผม ครึ้มก็ดีสิ โอ้ยฮ้อนเอามื้อนี้เอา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 อากาศร้อนอบอ้าวเลย ฝนสิตกอีกบ่เนาะ อัดกันแท้ขาดอยู่ปองบักไงนึงพอแต่ได้ปองเดียวนึงก็แต่ในหน้านี่แม่นหมดทุกคันเนาะ โอ้คุณพลไทยดอกบัวโอ้สวัสดีครับผมสวัสดีอ่าวพลไทยเนาะ ทักทายกันได้เด้อครับผมเพื่อนๆเอามาให้กำลังใจ ถ้าเพิ่นถาบ่ทันบ่ตรงกับเวลาเฮาก็ไป ทักทายเพิ่นก็คอมเมนต์ ถ้าบ่มีเพื่อนๆถ้าบ่มีคอมเมนต์ถ้าบ่ เพิ่นก็มีธุระธุรังเพิ่นก็อาจสิ บ่ได้คอมเมนต์เนาะครับผมเพิ่นก็เบิ่งแล้วเพิ่นก็แวะออกไป สวัสดีครับผมฝนตกบ่เพิ่นว่าตกแล้วฝนตกผ่านไปมื้อสองมื้อแล้ว เออ โอ้ยฝนนี่จะเพิ่งตกเด้อเนาะครับมันครบชั่วโมง ยินดีที่ เพื่อนเดินทางไปผ่านไปผ่านมา เห็นก็แวะทักทายกันได้นะครับ หาตามมาแล้วครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ไทยครับผม มาเป็นกำลังใจใจอีก เนาะครับผมเรื่องภาษากลางกับบ่ใครถนัดบ่ใครของเด้ แต่ว่าภาษาประจำถิ่น นี่ครับ ไลฟ์สดจากจังหวัดศรีสะเกษเนาะครับ คุณชายชนก็ขอบคุณเลย สี่ไหลหาไหลอยู่เด้ ตัวนั้นเป็นหน้าสูง ก็ไถหดไว้แล้วล่ะ มันฝนตกมาหนึ่งวันหน้า สวัสดีทักทายค่ะคุณนงรักเนาะว่า สวัสดีทักทายกับคุณนงรักเนาะครับผมคุณทวีก็ สวัสดีทักทายค่ะคุณนงรักเนาะว่า สวัสดีทักทายกับคุณนงรักเนาะครับผมคุณทวีก็